เฮ้ยเพื่อนหิวจังเลยอ่ะมื้อนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
เออใช่หิวเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วยช่วงโควิดไปไหนก็อันตราย
อืมใช่ช่วงโควิดแต่ว่าฉันคิดถึงน้ำพริกฝีมือแม่ฝ้ายจังเลยอ่ะ
ฉันก็คิดถึงเหมือนกันว่ะ แต่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านเลย ไม่มีน้ำพริกอร่อยๆกินเลยเนาะ
พวกแกอยากกินน้ำพริกกันใช่ไหม
ใช่
นี่เลย น้ำพริกกินจุแสนอร่อย ฉันจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยแก
โอ้ หุยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นได้เลย
ว้าว หน้าตาน่ากินมากเลย น้ำพริกกินจุของเราคัดสรรด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่โขลกปลานะคะ ยันถึงกรรมวิธีสุดท้ายกันเลยทีเดียว ดูจากการตำน้ำพริกได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยจริงจังขนาดไหนใส่ใจรายละเอียดขนาดไหน กล้องสั่นเลยค่ะ <laughs> เรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ ประกอบด้วยพริกแห้ง หอมแดง กระเทียมค่ะ นี่คือเครื่องเทศนะคะ ส่วนเครื่องปรุงมีน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขามค่ะ และทีเด็ดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปลาข้างเหลืองนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นไงน่ากินไหม ของเราน่ากินมากเลยค่ะ ลองตักขึ้นมาดูกันนะคะ เอิม แตงอาจจะอ่อนไปนะคะ เลยตักน้ำพริกไม่ขึ้น ตักใหม่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆชิมกันดูนะคะ
โอ้ยน่ากินมากเลยแก
น่ากินจังเลยอ่ะ
กินเลยเพื่อน จัดเลย
ชอบเปิดนะ
น่ากินมากบอกเลยแกวันนั้นฉันซื้อมากินหิวเลยอ่ะอร่อยมากจริงๆแกต้องลองต้องลอง หิวเลยอ่ะแกดูดิปลาเน้นมากเลยอ่ะ วัตถุดิบเขาคงดีน่าดูนะฉันไม่รอแล้วนะ
แกมีน้ำพริกอีกไหมอ่ะ คือว่าฉันอยากสั่งซื้ออ่ะ
ได้สิ สามารถสั่งได้ที่เพจ Facebook น้ำพริกกินจุได้เลยนะ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วเขาก็มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ ไปสั่งเลย
เพียงกดเข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่าน้ำพริกกินจุค่ะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นเพจเราแบบนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถทักแม่ค้าเข้าไปได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ดีอ่ะไว้ฉันจะมาสั่งนะ
มาเรากินต่อกันเถอะ ฉันหิวข้าวมากเลย
อืม ใช่แก